สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ
ครับ งูบ้านไหมกับชินชิโร่
กับ หรือว่าคนจะทุกคนจะเรียกผมอีกอย่างหนึ่งว่ากิมจิกับสน
ใช่ครับ
แล้ววันนี้เราจะมา เอาชีวิตรอดยังไงก็ได้ให้รอด ก่อนอื่น พวกเราเนี่ย วิธีเราเนี่ยจะตัดต้นไม้กันก่อนเลย
เดี๋ยวเราไปหา blacksmith ก่อนนะ
ได้เลยถ้าเกิดเจอ iron golem บอกเราด้วยนะ
เดี๋ยวเราตีเอง
ฉันก็อยากได้เหล็กเหมือนกัน
โอ้โห
ถ้าเกิดนายตีคนเดียวเนี่ย นายก็ได้เหล็กคนเดียวสิ
โอ้ก็ได้ เดี๋ยวเราขอไป blacksmith ก่อนนะเฮ้ยเจอละ
ถ้าเกิดนายเนี่ยเอา blacksmith คนเดียวเนี่ย เดี๋ยวฉันเนี่ยจะตี iron golem คนเดียว โอเค
โอเคอู้ทำไมของดีจังให้เราอะสามสี่ขนมปัง
ฉันขอ
เนย
pickaxe เหล็กหน่อยสิ ฉันอยากจะไปขุดของแถวๆนี้
แต่ ก็ได้ แต่เรา
เหมือนจะเป็นหมู่บ้านใหญ่เลย
น่าจะใช่นะ
อุ้ยเฮด้วย มีเฮด้วย เฮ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 
ฮะ
และต่อไปที่เราจะต้องทำคือไปเอา
เนาะใช่ไหม
เอ่อ เตียง ใช่ เตียงมันมันสำคัญมากเลย มันมันมันโคตรสำคัญเลย
เรา เราทำไมเราไม่ไปขโมยเตียงเรา
จริงด้วย เราก็ขโมยเตียงได้ดีนะ ไหนดูซิอุ้ย
ใคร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 ตีชาวบ้าน
อ๋อ นี่ นายห้ามเก็บเหล็ก นะฉันนายจะต้องให้ฉัน
ได้เดี๋ยวเอาให้
ทั้งหมด ทั้งหมด
ไม่ให้ ไม่ทั้งหมด
นายมีอุปกรณ์ครบแล้วอ่ะ แล้วนายมีเท่าไหร่ล่ะ เก้า ฉันขอสักสามได้ไหม
ก็ได้เดี๋ยวทำอีกแอคเหล็กนะอืมของกินเพียบเลย ของในหมู่บ้านนี่ดีเนาะเราจิกมาเนี่ย
แต่เองเป็นคนชั่ว
ก็ใช่เอาแต่เองก็ตีมันเหมือนกันไม่ใช่ไงตีวิเลเจอร์อะ
เราไม่ได้ตั้งใจ เราอยากแค่เทรดเอาของมา
มานี่มานี่เจ้าต้องสังเวยเลือดเนื้อก่อน
ตีกูเลย
สังเวยเลือดเนื้อให้กับข้าสังเวยเลือดเนื้อให้กับข้าซะ
ได้ดิ ได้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 
โดยการจมน้ำตายเหมือนกันลงมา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 จมน้ำตายด้วยกันเร็ว
ได้เลยได้เลยโอ้ยนี่เท่าไรซอสเจ้าเปล่า
เดี๋ยวก่อนแล้วเปิดโหมดครีเอทีฟกันอยู่นะ
เสียเคลียร์ที่เหมือนกันหรือได้เลย
เฮ้ยผมกดออกเฉย
ว้ายว้ายว้าย
ผมกดออกเฉยเข้าไปอีกรอบ นะครับทุกคนผมเผลอผมเผลอกดออกแล้วผมก็ต้องเข้าไฟล์ใหม่อีกรอบ ตอนนี้นะครับเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรากลับมาเป็นโหมดเดิมก่อนนะครับ ใช่ไหมกิมจิ
ใช่
เฮ้ยทำไมทำไมเรากลับไปเป็นโหมดเดิมไม่ได้อ่ะ เฮ้ยทำไมเรากลับไปเป็นโหมดเดิมไม่ได้อ่ะ
ไม่รู้อ่ะ สงสัยอ๋อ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  เพราะเองเพราะเองเนี่ยเพิ่งออกไปเมื่อกี้แล้วเราเนี่ยแล้ว แล้วกลายเป็นอันนั้นเนี่ยมันมันหายไปไงเองตายไหม
ไม่ตาย
อ๋อตกใจ
ไป ดูดิดูดิดูดิเราเสียดูดิ ไป ไปทำ ไปคุณมา
เองชื่ออะไรนะ
ก็สนไง
อ๋ออ๋อ
เราอัดคลิปใหม่กันดีไหมที่โลเนี่ย
ไม่เราเราคิดว่ามันมันก็ดีแล้วนะ
โอเค แต่เราตัดส่วนที่เราเป็นเคทีบอกนะ
ไม่ถ้าจะเราเราเราไม่อยากตัดเพราะว่ามันมันสนุก มันมาตลก รอบนี้แหละนายจะตายของแท้ เอ้าทำไมใช้ไม่ได้มันไปไม่ได้น่ะฉันอุตส่าห์ใช้ command ทับ คิว ไม่ใช่เหรอ ช่างเถอะเป็นโหมดปกติดีกว่าแล้วฉันก็จะให้นายเป็น เอ่อนี่ ทีนี้นายก็จะกลับโหมดเดิมได้แล้ว และฉันก็จะทิ้งดาบ netherite เอาไว้
ไม่เชื่อ
ดาบ netherite ที่แน่ๆเราเราเอาไปตีชาวบ้านก่อน
โอ้ ถ้าได้โกลิมมาวะ
ฆ่าล้างฆ่าล้างหมู่หมู่บ้าน
น้องใช่ไหมพวกเราจะรอข้าวเป็นเพื่อนนะนะที่ไหน โอ้ยตีผิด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 
อื
เฮ้ยตีผิด
ม ตีกูใช่ไหม
ตีผิด
ดูให้ให้มาจมน้ำเลยกดกดน้ำโอ้
โทษทีโทษทีเราจะตีชาวบ้าน
นาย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 อยากโดนดาบแห่งนรกหรือเปล่า
ไม่ก็บอกไม่ได้ตั้งใจ
โลโลโอเคโอเค
เราไม่ได้ตั้งใจ
โยนทิ้งเลยโยนดาบ netherite ทิ้งแล้ว เรียบร้อยทีนี้เราก็ไม่ต้องอย่ายุ่งกับดาบ netherite นั่น
โอเค
เดี๋ยวโกง อย่ายุ่งกับดาบ netherite นั่นมันต้องคำสาป
ใช่แล้วนะครับทุกคน ไปเราชีวิตรอดเหมือนเดิมมันนะครับ
แล้ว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  iron ของฉันล่ะ iron ของฉันล่ะ ฮิวจอนี่
โอ้ย
อย่าตีฉันฉันใกล้ตายแล้ว
ได้ เดี๋ยวหนึ่ง
อู้
อ่ะเอาเหล็กไป
เย่
สามก้อน
อู้เย่โอ้ไม่นี่มันหกก้อน
โอ้โทษทีเราพูดผิดโอเค
น้ำกันได้แล้วค่ะ ไปเร็วไปอาบก่อนก็ได้ไปอาบน้ำได้แล้ว
ได้ไปเล่นก่อนครับ
วิวจอนี่
นายเอาแผนที่หน่อยไหม
ไม่เป็นไร
ไม่เอา
แผนที่เอามาทำไม
เราเราเรามาเราเอามาห้าอันเอาไหนไหมสักหนึ่ง
เพราะว่าฉันเนี่ยอยากจะหา stick แถวนี้ stick เนี่ย อ๋อฉันลืมไปเลยว่าฉันเนี่ยวางอันนี้ได้
ดูดินะ
ทำไม้
เดี๋ยวเรากลับบ้านเดี๋ยวเรากลับก่อนนะ
ทำไม้อันนี้
เดี๋ยวเรากลับไปหาของก่อนนะ ฮัลโหลเจ้าชาวบ้านนะ เอ้าทำไมไม่มีแฮะ จะไปเอากันดิ
ใกล้แล้วค่ะแม่ จากนั้นก็ทำ pickaxe สุดเท่
โอ้โห ทำเอากี่นาทีล่ะ
กี่นาทีก็ได้ตัวแล้ว
เราก็มีได้ยินยัง
ไปแล้วครับ
ไอ้พวกนั้นมากวนนะครับทุกคน แต่ตอนนี้เราผมไม่มีแล้วนะครับ แล้วก็ขอตัวก่อนนะครับ บ๊ายบาย